สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลทอล์คครับกับผมเช่นเคยครับนายอ้อนหัวใจดินที่ช่อง Line Thai Channel แห่งนี้นะครับ ก็ วันนี้ในครั้งนี้ครับไม่ใช่วันนี้ในครั้งนี้ครับผมนายอ้อนหัวใจดินก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่จะมาบอกเล่า90กันอีกแล้วนะครับ เรื่องที่จะพูดถึงคราวนี้ก็คือเรื่องของ Memory Card ครับ เรื่องของ Memory Card เนี่ยครับหลายๆคนอาจจะ ไม่ค่อยได้ให้ความใส่ใจมากนักนะครับเท่าที่ผมรู้สึกนะ คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือส่วนใหญ่คนเราทุกคนเนี่ยเวลาเราจะถ่ายภาพถ่าย video เราจะนึกถึงอุปกรณ์แต่กล้องเลนส์ แล้วก็ wireless ไมโครโฟนขาตั้งกล้องนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมักจะ ใส่ใจในรายละเอียดน้อยนั่นก็คือ Memory Card นะครับทำไมผมถึงพูดว่า Memory Card เป็น สิ่งที่ทุกคนใส่ใจรายละเอียดน้อยก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ Memory Card เนี่ย ถ้าไม่ถามแบบเจาะจงจริงๆว่าเฮ้ยใช้เมมอะไรใช้เมมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยพูดถึงเรื่อง Memory Card ไปครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ก็อยากจะมา reproduct อีกทีหนึ่ง นะครับว่า Memory Card ทำไมถึงจะต้องให้ความใส่ใจนะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวนี้การบันทึกภาพการบันทึก video ด้วยกล้องประเภทไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ Action Cam Mirrorless DSLR นะครับ สิ่งที่จะบันทึกได้นั้นก็คือ Memory Card นะครับเดี๋ยวนี้เมื่อมี Memory Card ตั้งหลายอย่างอย่างเป็นกล้อง Sony ก็จะมีตัว Memory Card เฉพาะของ Sony ที่มี อัตราการบีบอัดข้อมูลหรือการเขียนการอ่านข้อมูลนี่ที่เร็วมากเลยนะครับก็มีของเขา แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Memory Card ทั่วๆไปก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับอย่างของ SanDisk ของ Transcend หรืออะไรเนี่ยมีหลายยี่ห้ออยู่นะครับที่ เป็น Memory ที่คน เลือกมาใช้อยู่นะครับ ไอ้สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงการใช้ Memory Card นั่นก็คือความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลครับ เพราะอะไร เพราะว่าในเรื่องของการ reccord หรือว่าการถ่ายภาพ ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นถ่ายภาพนิ่งกดชัตเตอร์แชะหนึ่งเนี่ยการเก็บข้อมูลเข้า Memory Card ถ้าเกิดตัว Memory Card มีการอ่านเขียนข้อมูลที่ช้าแล้วเนี่ยมันจะทำให้การบันทึก สิ่งที่เราทำงานไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับบางทีภาพมันอาจจะมาไม่เต็มหรือว่ามีการตกหล่นของข้อมูลที่มันแปลงจาก แปลงเป็นแปลงดิจิตอลเนี่ยมันมาไม่เต็มมันอาจจะมีภาพมาไม่ชัดภาพมีริ้วขึ้นอะไรพวกนี้นะครับทำให้เกิด ปัญหาทำให้ไฟล์งานเสียไฟล์ภาพที่เราถ่ายมันเสียนะครับทีนี้ก็จะเป็นปัญหาละเมื่อไฟล์เสียเราจะทำยังไง ก็ทำไม่ได้ มันแก้ปัญหายากถ้ามันมีแบบจุกจิกจุกจิกคือเป็นตารางสี่เหลี่ยมขึ้นในภาพเลยถ้าเกิดสมมุติเป็นภาพนิ่งนะครับ ถ้าเกิดมันการเขียน read write เนี่ยการเขียนการอ่านข้อมูลมันไม่ดีการบันทึกมันไม่ได้มาตรฐานไม่สมบูรณ์แล้วมันก็จะทำให้งานเราเสียไปโดยปริยายนะครับแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องโกลาหลเลยถ้างานชิ้นนั้นสิ่งที่เราถ่ายนั้นมันเป็น อาชีพมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้กับลูกค้านะครับมันก็จะส่งผลเสียต่องานและทำให้เราเสียโอกาสในการรับงานต่อได้นะครับ การอ่านเขียนข้อมูลที่เร็ว ใน Memory Card จะดูยังไง ที่หน้า Memory Card นะครับเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วนะครับหรือที่ซองที่ห่อของพัสดุของตัว ที่ห่อ Memory Card ไว้นะครับที่กล่องที่ซองต่างหากเนี่ยเขาก็จะมีเขียน ไอ้ตัวเลขที่จะบอก 90/95 อะไรพวกนั้นนะครับบนตัว Memory หรือตัวกล่องตัวซองพัสดุตัวซองวัสดุเนี่ย ก็คือตัวเลขในการอ่านเขียนนะครับคือ R ก็คือ read W ก็คือ write ก็คือการเขียนอ่านและเขียนนะครับถ้าเราจะดูเองก็ได้นะครับเอาตรงนั้นนะครับดูเป็น มาตรฐานในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับซึ่งมาตรฐานที่ใช้อยู่มันก็จะใช้ในแบบ การอ่าน 90 เมกะบิตนะครับกับการเขียน 95 เมกะบิตนะครับถือเป็นเมกะบิตนะครับ MBS เนี่ย มันเป็นเมกะบิต per sec ความเร็วเป็นความเร็วนะครับเป็นค่าของความเร็วในการอ่านเขียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะซื้อ Memory Card สิ่งแรกดูตัวอ่านและเขียนก่อนนะครับ อีกสิ่งหนึ่งมันจะคือวิวัฒนาการหรือ พัฒนาการของ Memory Card ที่จะเป็นซีรีส์นะครับ ในยุคแรกๆก็จะมีตัว U เป็นสัญลักษณ์ตัว U เล็กๆอยู่บนหน้า Memory Card แล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ข้างในนั่นหมายถึงซีรีส์ของ Memory Card นะครับจากยุคแรกๆก็จะเป็น 1 ต่อมาก็เป็น 2 เดี๋ยวนะปัจจุบันนี้ก็จะเป็น 3 นะครับก็คือเป็นซีรีส์เราก็เลือกซีรีส์ที่มันเป็นวิวัฒนาการทางการผลิตมาในรุ่น 3 ซีรีส์ 3 Gen 3 อะไรประมาณนี้ก็คือเลข 3 อยู่ในตัว U นั่นซื้อเป็นเรียกว่าระบบการผลิตมันพัฒนาขึ้นทำให้ได้ ของที่ดีขึ้น ว่าอย่างนั้นเถอะเราได้ของที่ดีขึ้นนะครับก็เลือกตัวนี้ครับดูตัวนี้เป็นตัวที่2อีกอย่างหนึ่ง ถ้า จะซื้อก็ดูคลาสมันครับก็จะมีอยู่ บอกอยู่ใน ซองบรรจุภัณฑ์ ตัว Memory Card เองก็จะมีบอกครับว่าคือคลาสอะไร ยุคแรกๆเลยเนี่ย Memory Card ก็จะมีคลาส 4 คลาส 6 ต่อมาเป็นคลาส 10 นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็สุดอยู่ที่คลาส 10 นั่นเองนะครับ ที่ว่าเป็นคลาสของมันนี่ มันจะบ่งบอกถึง ศักยภาพในการบันทึกข้อมูลของมันนั่นเองนะครับว่าการ์ดของมันเหมาะกับจะบันทึกข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าคลาส 4 คลาส 6 เนี่ยก็เป็นภาพนิ่งทั่วไปที่ความละเอียดไม่น่าจะเกิน 8 ล้านหรือ 10 ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าเป็นเกิน 10 ล้านพิกเซลก็จะเป็นคลาส 10 แหละคลาส 8 หรือคลาส 10 ทุกวันนี้ทุกคนส่วนใหญ่จะซื้อในคลาส 10 นะครับเพื่อจะเอามาบันทึกทั้งภาพนิ่งและ video นั่นเองนะครับ คลาสเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า ระดับ กำลังของมัน ที่จะประมวลผลให้มันบันทึกงานได้ แต่ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานที่สมบุกสมบันแค่ไหนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ในเรื่องของงานภาพนิ่งกล้องมันก็จะมีจำนวนความละเอียดมากขึ้นตั้งแต่ เดี๋ยวนี้ก็คือต่ำๆแล้วเอากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ10กว่าล้าน20ล้านพิกเซล30ล้านพิกเซลไปแล้วบางกล้องรุ่นซีรีส์ Pro Super Pro มากก็จะเป็น40กว่าล้านพิกเซลเลย60ล้านอะไรเงี้ยครับก็อันนั้นก็จะเป็นความละเอียดของเม็ดสีที่จะทำให้ภาพมันคมขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นกล้อง full frame มันก็จะได้ภาพที่คมขึ้นด้วยเพราะถ้าเม็ดพิกเซลใหญ่มันก็หมายถึงว่าเซ็นเซอร์มันจะใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ในเรื่องของ Memory Card ที่จะมาประมวลผลตรงนี้ นอกจาก ที่เขาจะเป็น Gen ซีรีส์ของ Memory Card ที่เป็น Gen 3 และเป็นคลาส10แล้วเนี่ย ที่เขาจะมักจะยืนพื้นไว้ตรงนี้ยังไม่มีการปรับปรุงหรือพัฒนามากขึ้นอนาคตอาจจะต้องมีแหละครับ สิ่งที่จะดูตรงนี้ก็คือ ความเร็วในการอ่านเขียนอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ standard ตอนนี้ที่เราใช้กัน 90/95 ใช่ไหมครับ ควรที่จะถ้าเกิดเราจะบันทึก video แล้วก็ภาพนิ่งที่มันมากขึ้นนะครับ ก็เอาการอ่านการเขียนให้มันมี speed ที่มันสูงกว่า 90 และ 95 นะครับ จะเป็น100ทับ100เท่าไหร่ หรือว่า 200ทับเท่าไหร่ก็ตามนะครับเทเป็นตัวเลขเยอะๆเข้าไว้ เพื่อไว้ในการประมวลผลเพื่อจะทำการบันทึกนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราใช้ speed ในการอ่านและเขียนเนี่ยน้อยๆนะครับ โอ้โหบางทีเรา ถ่ายรูปไปยิงแบบ ชัตเตอร์รัวเลย แต่ในความละเอียดที่สูงๆ 20 กว่าล้าน 14 ล้าน 15 ล้าน 20 ล้านพิกเซลเนี่ย แล้วพอยิงรัวๆไปในการ บันทึกมันจะเป็น buffer นะครับ มันจะบันทึกไม่ทัน การบันทึกไม่ทัน มันก็จะเกิด ไฟล์ที่เสียบ้างก็ได้นะครับ มันอาจจะทำให้เราเสียโอกาส หรือถ้าเป็นงาน video เนี่ย ถ้าถ่าย Full HD Full HD ปกติ 1920 คูณ 1080 เนี่ย ถ้าในความละเอียดที่ใน speed ที่อ่าน 90/95 ปกตินะครับ ให้เป็น Gen 3 แล้วก็คลาส10ด้วยเนี่ย ก็ยังเอาไหวอยู่นะครับ ใน speed ใน frame rate ที่ 24 25 30 60 ก็ยังไหวนะครับ แต่ถ้า frame rate สูงๆ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในการประมวลผลเวลาเรากด stop reccord ทีก็มันก็จะมีเวลาในการประมวลอาจจะช้านิดหนึ่งมันก็จะกว่าจะหมด เข้าไปบันทึกอยู่ใน memory ได้นะครับ มันก็จะใช้เวลาช้า ถ้า speed การอ่านการเขียนสูงๆเนี่ยมันก็จะประมวลได้เร็ว และยิ่งปัจจุบันนี้คนก็ มักจะถ่ายเป็น 4K กันที่ 30 frame rate หรือ 60 frame rate เลยบางคนดันไป 60 frame rate เลย ก็จะต้องเอาตัว read write ที่มันสูงสูงมาก ๆ ไว้ก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็แลกมาด้วยราคาที่แพงนะครับ และ ความจุของ Memory Card เราจะใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมี 32 จุได้คือ 32 กิกะไบต์ 64 กิกะไบต์ 128 กิกะไบต์ 300 กว่ากิกะไบต์หรือมากกว่านั้นก็ ต้องเดี๋ยวนี้มันก็มี Memory Card ที่แบบ1เทราไบต์ก็มีด้วยนะครับ แต่ก็ราคา โอ้โหซัดไปแบบ ร่วมหมื่นอะ มันก็ต้องแลกมา ก็ต้องดูให้เหมาะกับการใช้ งานของเราด้วยนะครับ ถ้าทำเป็นมืออาชีพ เป็นอาชีพที่เราจะได้ผลลัพธ์ผลกลับตอบแทนมาก็ลงทุนครับ ก็ลงทุนไป แต่ถ้าเป็นบ้านๆเราธรรมดานี่ก็เอาให้เหมาะสม ผมว่า 120 กว่ากิกเนี่ยความจุ 120 กว่ากิกก็ ถ่ายกันไม่หมดแล้วครับ มีสักใบ 120 กว่ากิกความจุ 120 กว่าสักใบหนึ่ง64 กิกสักใบหนึ่งนี่ก็สบายๆแล้วครับ ออกไปเที่ยวเล่นถ่ายได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีสตุ้งสตางค์อยากจะใช้ก็ แล้วแต่อันนั้นก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนก็ดูด้วยแล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ย้ำเลยว่าเรื่องของการซื้อ Memory Card คือให้ดูการอ่านการเขียนที่สูงสูงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อเรา ซื้อมาประมาณหนึ่งกลางๆ แล้วเราแบบโอ้วันหนึ่งเราอยากจะถ่าย ในงาน video เนี่ยเราอยากจะถ่าย 4K ขึ้นมาเนี่ยถ้าถ่าย 4K ลากกันหลายๆคลิปต่อกัน แล้วมันกินพื้นที่การเก็บข้อมูลความจุมันกินเนื้อที่เยอะแล้วเนี่ยกำลังในการประมวลผลเพื่อจะเอาเข้า Memory Card มันก็ใช้กำลังสูงด้วย เพื่อจะไม่ให้งานเสียก็ ต้องคำนึงถึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ย้ำเลยครับการ์ด Memory Card ย้ำที่การอ่านการเขียนแล้วก็ gen แล้วก็คลาสของมันก็ให้ดู รองลงมานะครับ เพราะพวกนี้ มัน gen กับคลาสเนี่ยมันจะเปลี่ยนกันไม่ค่อยมาก แต่การอ่านการเขียนเนี่ย เป็นได้มากเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออุบัติเหตุในเรื่องของ Memory Card นะครับ Memory Card เนี่ยถ้ามีการใช้งานไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ flash card มันยังเป็นแถบในการประมวลผลเนี่ยมันเหมือน flash card เนาะ ก็จะมีแถบ ทองเหลือง ที่อยู่ที่ memory เนี่ยมันจะ มีการสึกหรอได้ถ้าเราใช้งานบ่อยๆ ในการถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก ถอดออกจากตัวกล้องเสียบเข้า card reader เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ ไปเจอไวรัสลง มาที่การ์ดด้วยติดที่ mem แต่ ประมาณหนึ่งเนี่ยการ์ดพวกนี้เขาจะ มีการป้องกันการติดไวรัสมาอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัวกล้องก็จะมีตัวป้องกันไวรัสอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่เป็นไร มันจะไม่มีผลกับกล้องนะครับ ถ้าการ์ดโดนไวรัสมา แต่มันจะทำให้งานเราหาย งานเราจะเสียไปแล้วเราก็จะตกใจว่าเฮ้ยทำไม การ์ด ไม่มีภาพที่จะบันทึกอยู่ ภาพบันทึกมันหายไปไหน แต่เอากลับไปเสียบที่กล้องดูอีกทีที่กล้องมันมีภาพขึ้นอยู่ ก็แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีไวรัสอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็ตาม มันก็จะมีไวรัสอยู่ ก็ทำให้มันบังตัวนั่นไว้ ในการถ่ายโอนข้อมูลก็ใช้วิธีอื่นก็เอาต่อ USB จากตัวกล้องเลย เอา memory card เสียบเอาไว้ก็ต่อ USB ในตัวกล้องเลยมา ที่ คอมพิวเตอร์แล้วก็ถ่ายโอน ไฟล์เอาไปนะครับ แต่ก็ต้องล้างไวรัสในเครื่องก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้งานมันเสียอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่ามันก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ Memory Card จะดูแล้วมีปัญหานะครับ เพราะว่าการใช้งานที่มากไปเนี่ยมันก็ถอดเข้าถอดออกนะครับ แผ่นทองเหลืองที่อยู่ที่ตัว Memory Card เนี่ย มันก็จะสึกหรอไปนะครับ มันอาจจะทำให้การ Contact ในตัว card reader มันไม่ถึงกันนะครับ มันก็เกิดปัญหาได้เหมือนกัน บางที เสียบเข้าไปในกล้องแล้วเนี่ยการ์ดไม่อ่าน เพราะว่าการ contact มันอาจจะสึกหรอ อันนี้มันทำอะไรไม่ได้ ก็นอกจากเปลี่ยนซื้อการ์ดเปลี่ยนไปนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นตัว contact ในตัวกล้องที่มีปัญหาด้วยก็ได้นะครับ ที่ช่องเสียบการ์ดเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้ ก็ต้องเอาไปให้ร้านเขาเช็คดูนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าปัญหาในการเกิดการ์ดเกิดที่ memory card มันไม่บันทึกหรือบันทึกไม่สมบูรณ์ หรือบันทึกมาแล้วพอไปเปิดไม่มีภาพมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้คือก็มาไขความ กระจ่าง บางอย่างกับเรื่อง Memory Card นะครับ ที่เป็นสเปคของ Memory Card และปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับ Memory Card ที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งในการ ถ่ายภาพถ่าย video ที่เราควรจะให้ความสำคัญด้วยนะครับ การเลือก card reader มาใช้เพื่อจะอ่านการ์ดก็จะมีผลเหมือนกันถ้าเป็น card reader ที่ไม่ดีมันก็อ่านจะไม่ติดนะครับ ที่สำคัญคือไวรัสในคอมพิวเตอร์ก็ต้องดูด้วยนะครับ และตัวการ์ดเองก็จะมีตัวล็อก เพื่อจะไม่ให้มันบันทึก ก็ต้องดูดีๆ เวลาใช้มันจะมีตัวข้างๆนี่มันอันเล็กๆครับมันสไลด์สไลด์อยู่เนี่ย มันก็จะเหมือนตัวล็อกที่แบบพอมันขยับขึ้นหรือขยับลงแล้วจำไม่ได้ มันก็จะล็อกเพื่อไม่ให้การ์ดทำงานนะครับงั้นกด reccord ยังไงมันก็จะไม่เข้า memory card ก็ต้องไปปลดล็อกมันก่อนนะครับ แล้วก็ระวังด้วยเวลาใช้ก็เช็คให้ดีนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้นะครับ อันนี้เป็น ส่วนตัวนะครับที่เคยใช้มาอยู่ก็เมื่อ ใช้ Memory Card ไปสักพักหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งในการทำงานเนี่ย ก็จะทำการ format มันสักครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งสักครั้งหรือเดือนละ2ครั้งก็ลอง format ไว้ครับ เพื่อให้มันล้างข้อมูลไม่ให้มีข้อมูลที่เป็นไฟล์ดิจิตอลไฟล์นะมันอยู่ในตัว Memory Card มากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสับสนในเรื่องการบันทึกการอ่านเขียนข้อมูลของมันมันอาจจะรวนนะครับ ในระบบดิจิตอลเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันรวนได้หมดนะครับ ก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของ Memory Card นะครับ ดูให้ดีนะครับ แล้วก็เลือกซื้อการ์ด Memory Card มาใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่ตัวเองจะทำสิ่งที่ตัวเอง ใช้นะครับ ว่าเราจะใช้ถ่ายภาพนิ่งถ่าย video คู่กันในกล้องตัวเดียวก็ต้องเลือกที่การเขียนและการอ่านให้มันดีๆ เยอะๆ แรงๆ เข้าไว้นะครับ เอาละครับก็หมดเพียงเท่านี้แล้วครับ มาไขความกระจ่างและไข เรื่องราวในเรื่องของ Memory Card สู่ทุกๆคนครับยังไงครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการพลทอล์คครั้งนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดครับ นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยครับฝากกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าอยากรู้เรื่องไหนอยากให้ไขความกระจ่างเรื่องไหนมาเป็น how to หรือ know how ก็แล้วแต่นะครับเป็นความรู้หรืออะไรก็ตามก็คอมเมนต์มาได้นะครับและจะทำคลิปมาให้กับทุกๆคนเอาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวในมุมความคิดในมุมมองของผมนะครับผมจะมาบอกเล่า90ให้ทุกคนได้รู้แล้วกันนะครับเอาละครับขอทุกคนมีความสุขครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคุณพระคุ้มครองครั้งนี้ผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการพลทอล์กก็ขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ